สวัสดีค่ะ มาม่าเองค่ะ มาพบกับมาม่ากันเป็นประจำเหมือนเช่นเคยนะคะ วันนี้มาม่าจะมาชวนเพื่อนๆทำผัดพริกนกค่ะ เมนูนี้เป็นกับข้าวก็ได้กับแกล้มก็ดีนะคะ แล้วก็จะมาแชร์เทคนิคค่ะ ผัดยังไงนะคะ ให้ร่วนแห้งแล้วก็หอมแบบนี้เลยค่ะ สามารถทานได้ทั้งตัวเลยนะคะ วิธีการทำและส่วนผสมมีอะไรกันบ้าง เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ วันนี้เราจะใช้นกกระทาค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ 3 ตัวนะคะ แบบนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำไปย่างนะคะ ย่างบนเตาแก๊สก็ได้ค่ะ หรือว่าถ้าเพื่อนๆมีหม้อทอด หม้ออบลมร้อนก็ใช้ได้นะคะ เสร็จเรียบร้อยออกมาได้ประมาณนี้ค่ะ เนื้อเขาก็จะแห้งหนังก็จะตึงสวยแบบนี้เลยนะคะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มสับกันค่ะ มาม่าจะหั่นเป็นชิ้นๆแบบนี้ก่อนนะคะ ผ่าท้องออกมาค่ะ พอสับออกมาเสร็จเรียบร้อยนะคะ ผ่าครึ่งจะมีตรงช่วงกระดูกตรงกลางค่ะ เขาจะมีก้อนเลือดดำๆนะคะ เป็นสาบนกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆนำออกก่อนที่จะสับค่ะ ขูดขูดขูดออกแบบนี้เลยนะคะ พอขูดออกนะคะ ดึงออกเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ให้เพื่อนๆนำไปล้างตรงกลางก่อนนิดนึงค่ะ แล้วก็ซับน้ำให้แห้งนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มสับกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆสับให้ละเอียดนะคะ ตรงส่วนของช่วงตัวนะคะ ก็สับเหมือนกันค่ะ มาม่าจะสับไปทั้งชิ้นแบบนี้เลยนะคะ หลังจากที่เราไปย่างมาแล้วเนี่ย ตัวส่วนของเนื้อแล้วก็กระดูกนะคะ เขาก็จะสุกพอประมาณเลยค่ะ ก็จะทำให้สับได้ง่ายนะคะ ให้เพื่อนๆสับจนละเอียดนะคะ ได้ประมาณนี้ค่ะ ใช้ได้แล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็จะไปเริ่มผัดกันเลยค่ะ ให้เพื่อนๆตั้งกระทะให้ร้อนจัดก่อนนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันพืชลงไปค่ะ มาม่าใช้อยู่ที่ประมาณ 2-3 ช้อนโต๊ะ จากนั้นก็ใส่พริกแกงเผ็ดลงไปค่ะ มาม่าจะใส่พริกแกงเผ็ดอยู่ที่ประมาณ 3-4 ช้อนโต๊ะนะคะ ถ้าชอบเผ็ดมากใส่มาก ชอบเผ็ดน้อยใส่น้อยค่ะ แล้วเกลี่ยนะคะ ให้กระจายก่อนค่ะ เคล็ดลับง่ายๆนะคะ เราไม่ต้องผัดให้พริกแกงหอมก่อนนะคะ ให้เพื่อนๆใส่นกสับของเราลงไปได้เลยค่ะ ขั้นตอนนี้มาม่าจะใช้เป็นไฟกลางค่อนอ่อนนะคะ หลังจากที่เราใส่นกลงไปแล้ว ให้เพื่อนๆนะคะ ใช้ท้องตะหลิวค่ะ เกลี่ยกระจายนะคะ แล้วก็ผัดวนๆแบบนี้ค่ะ แบบนี้จะทำให้ตัวนกสับของเราเนี่ยนะคะ โดนกระทะโดยทั่วกันค่ะ ก็จะทำให้แห้งแล้วก็หอมนะคะ ให้เพื่อนๆผัดวนๆแบบนี้ต่อไปเรื่อยๆค่ะ ผัดจนส่วนผสมเข้ากันดีนะคะ สีก็จะออกมาสวยได้ประมาณนี้เลยค่ะ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มปรุงกันค่ะ มาม่าจะปรุงเพิ่มด้วยน้ำปลาค่ะ ใส่เอากะพอประมาณนะคะ ต้องเผื่อด้วยนะคะ เพราะว่าพริกแกงของเรามีรสชาติเค็มอยู่แล้วค่ะ จากนั้นเราก็จะใส่ซอสปรุงรสลงไปเล็กน้อยค่ะ เพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นก็ผัดผสมคั่วๆต่อไปเรื่อยๆนะคะ เสร็จแล้วนะคะ มาม่าจะมาใส่ผงชูรสเพิ่มลงไปนิดหน่อยค่ะ เพื่อเพิ่มรสชาตินะคะ แล้วใส่น้ำตาลทรายค่ะ นิดหน่อยนะคะ แค่ประมาณ2หยิบมือค่ะ เพื่อตัดรสชาติเค็มนะคะ จากนั้นเราจะมาใส่กระชายซอยค่ะ จำนวนมากน้อยแล้วแต่ความชอบนะคะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ให้เพื่อนๆผัดจนกลิ่นของกระชายแล้วก็ใบมะกรูดเนี่ยหอมนะคะ พอใบมะกรูดกับกระชายนะคะ กลิ่นหอมดีแล้วค่ะ เราก็จะมาใส่ใบโหระพาค่ะ มาม่าจะใช้ใบโหระพาแทนนะคะ ไม่มีใบกะเพราค่ะ ถ้าเพื่อนๆมีใบกะเพราก็ให้ใส่ใบกะเพรานะคะ กลิ่นของผัดพริกนกเนี่ยจะออกมาเป็นอีกแบบหนึ่งเลยค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆผัดนะคะ จนกว่าใบโหระพาจะสุกดีค่ะ ได้ประมาณนี้นะคะ ก็เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ กลิ่นหอมมากๆเลยนะคะ ตอนนี้ผัดเผ็ดนกกระทาของเรานะคะ แห้งๆ หอมๆ ร่วนๆนะคะ รสชาติร้อนแรงมากๆเลยค่ะ เสร็จพร้อมเสิร์ฟได้แล้วนะคะ หวังว่าคลิปนี้และวิธีการผัดนะคะ จะมีประโยชน์ต่อเพื่อนๆไม่มากก็น้อยนะคะ ถ้าสนใจก็อย่าลืมไปลองทำตามกันดูค่ะ ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปต่อไปของมาม่าค่ะ สำหรับคลิปนี้มาม่าต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ